ท่อนนี้ร้องได้ช่วยกัน เอาติว่าพี่จนจะจนนี้ และเศรษฐีเป็นไงเขาหลอกเขาชม จนสมฤทัยเขาหลอกเขาลวงโอ้ยแม่พวงมาลัยจะเอ๋ยมันสะใจ ไหมน้อง กลับมาซะเธอคน ไทย เมื่อรักพี่ไม่ พอ พี่ยอมรับเดินเขาเวรอ ลูกคนหัวปีถ้าไม่มีพ่อ แล้วพี่จะขอ รักเอง
สวัสดีครับวันนี้จุ๊บอินเตอร์ก็มารีวิวนะครับจุ๊บอินเตอร์นครปฐมก็ชุดนี้นะครับเป็นเบส 18 นิ้วนะฮะก็เป็นชุดเริ่มต้นกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเบส 18 นิ้วนะฮะตัวนี้เป็นเบส 18 นิ้วเทอร์โบนะฮะเทอร์โบ 800 วัตต์นะฮะดอก 18 นิ้ว 800 วัตต์ไว้ 4 นิ้วนะฮะ ไว้ใหญ่นะไว้ 4 นิ้วนะฮะก็ มาด้วยตู้กลางแหลม 12 เช่นเคยนะครับกลาง 300 วัตต์แหลมจรวดใหญ่ 500 วัตต์นะฮะแล้วก็ มาในชุดเซ็ตที่ขายดีนะครับ Mix Pro 7นะฮะบลูทูธ USB เอฟเฟกแท้นะครับโดนเอฟเฟกนิดเดียวลั่นเลย นะฮะบลูทูธ USB เอฟเฟกแท้นะครับผมตัวนี้นะฮะช่องไมค์ได้ 5 ช่องนะครับบลูทูธได้เลยนะฮะแล้วก็ cross 2ทาง Microtech 1ตัวแล้วก็ Power MBA S1 500 วัตต์ 1 ตัว S2 600 วัตต์ขับเบสนะชุดนี้ก็คือเป็นชุดเริ่มต้น ชุดที่ลูกค้างบไม่เยอะนะครับเพื่อจะได้เล่น 18 นิ้วก็เอา power ชุดเริ่มต้นไปนะครับ ก็ประมาณนี้ชุดนี้ไม้อัดแท้นะครับเป็นเทอร์โบไม้อัดแท้นะครับกลางก็ไม้อัดแท้ชุดนี้นะครับครบชุดนะครับรายละเอียดแบบนี้นะครับ 26,000 บาทนะครับ 26,000 บาทได้สายต่อลำโพงได้สายต่อสัญญาณครบชุดนะ 26,000 บาทนะครับแล้วก็ใครสั่งซื้อนะครับเราแถม rack ไม้อีกนะครับพอดี rack ไม้ทำไม่ทันก็เลยรีวิวไปเปื่อยไปก่อนนะครับใครสั่งซื้อเราแถม rack ไม้ให้อีก1ใบนะครับชุดนี้ 26,000 บาทนะฮะไม่รวมค่าจัดส่งนะครับก็ประมาณนี้เลยเทอร์โบหน้าตัดนะฮะมีตะแกรงข้างหน้า ตะแกรงหลังนะครับสีระเบิดนะฮะสีระเบิด สีระเบิดเลยนะตู้ก็สีระเบิดเหมือนกันนะฮะตัวนี้ไม้อัดแท้15 มิลนะครับแล้วก็ ด้านหลังจะเป็น Speakon ระบบ Speakon นะฮะ Speakon เราจะให้ไป2สีนะสีน้ำเงินกับสีแดงโอ้แดดมันย้อนจัง สีน้ำเงินขับเบสเราก็ต่อแท่นล่างนะครับแบบเบสนะครับ สีแดงขับกลางเราก็ต่อแท่นบนเดี๋ยวดูทรงตู้กลางของเรานะจะเป็นทรงมีว้าวๆนะครับเล่นมิตินิดหนึ่งนะครับก็ สายลำโพงเราให้ไปอีก4เส้นนะครับแล้วก็ใครสั่งในชุดเนี่ยผมจะใส่ rack ให้นะครับก็ต่อไปครบเรียบร้อยนะครับที่มีหน้าที่เอาสาย Speakon มาเข้าแค่นั้นเองนะครับสำหรับชุดนี้ 26,000 บาทหรือว่าใครจะงบน้อยนะครับอยากประหยัดอยากได้เบส18ก็แนะนำเป็นไม้ธรรมดาครับไม้ particle นะฮะถ้าไม้ particle ชุดนี้จบให้ 24,000 บาทนะครับ 24,000 บาทไม่รวมค่าจัดส่งนะครับผมค่าจัดส่งก็แล้วแต่นะครับพื้นที่ใกล้ๆนะครับเราก็ว่ากันไปแต่ถ้าใครอยู่ใกล้ก็มาที่ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมได้เลยนะฮะแล้วเราก็รับจัดชุดเยอะแยะมากมายอันนี้ลูกค้าถามมาเบส18นะครับเริ่มต้นนะเราก็ต้องจัดให้ดู เบส15เราก็มีให้ชมกันตลอดนะครับเบส15แล้วก็เนี่ยเบส18ตัวเต็มก็จะเป็นประมาณนี้ตู้เทอร์โบหน้าโค้ง 1,200 วัตต์คอเบรกอะไรเงี้ยไม้อัด20 มิลนะแบบนี้มันก็จะแพงขึ้นไปนะตู้เสียงกลางนะเป็นเอาทรง PS นะฮะมีตะแกรงมีฟิลเตอร์นะครับมันก็จะแพงขึ้นไป ตู้ line array Storm เราก็มีนะครับนี่ครับ ตู้เบสสามารถเลือกได้นะเป็นผีกระแทกหลังก็ได้เป็นออเดอร์6ก็ได้นะครับ อันนี้เป็นเทอร์โบ15 นิ้วนะฮะก็ ตู้เสียงกลางนะครับอีกเป็นตับเลยนะครับที่จะรอประกอบส่งลูกค้าว่าบางทีลูกค้าเอาแบบนู้นแบบนี้นะครับเราจัดให้ได้นะครับตามคำขอนะครับส่วนใหญ่คนขอไม่จบนะครับไปจบคนที่มาดูคลิป <laughs> นะครับผมก็ชุดนี้ 26,000 บาทเอฟเฟกต์แท้นะครับ ก็คือเพิ่ม cross เพิ่มปลั๊กไฟเพิ่มไมลอยนะครับชุดนี้ถ้าใส่ปลั๊กไฟไมลอยน่าจะจบอยู่ 39,500 เอ้ย 20,000 โทษทีครับ 29,500 ก็จะได้เนี่ยครับไมลอยไป1ตัวแล้วก็ปลั๊กไฟไปอีก1ตัวอยู่ใน rack นะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะทำ rack ให้นะครับก็ประมาณนี้สำหรับชุดนี้ 26,000 นะครับเป็นสารตั้งต้นนะครับไม้อัดแท้18 นิ้วนะหรือว่าใครอยากจะเพิ่มเติม power ให้แรงขึ้น นะครับจะเพิ่ม pre เพิ่ม cross เพิ่ม EQ มันต้องคุยกันรายละเอียดอันนี้คือเอาแบบเปิดได้ก่อนแล้วกันนะครับ 26,000 บาทครับ
โอ้โหด้านหน้า ยอมเลย ก็คอมันแห้งที่คอมันแห้งเพราะเอาแต่นอนร้องไห้ ร้องไห้ทุกวันตั้งแต่โดนเขาทิ้งไปเสียใจได้แต่กลืนน้ำตาแต่มันไม่ดับระหายเอาคอมันเลยแห้งอยากดื่มสักแก้วให้ลืมว่าเคยเศร้าใจ ขออีกสักแก้วสักแล้วจะเริ่มต้นใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่เอามาใหม่อีกแก้วหนึ่ง ไปไปไป
ก็ใครอยากได้ตู้สูตรอื่นสามารถเปลี่ยนได้นะครับออเดอร์6นะครับกระแทกข้างนะครับเราจัดให้ได้หมดนะแต่ชุดนี้เป็นเทอร์โบนะเทอร์โบ18 นิ้ว800 วัตต์นะครับก็สำหรับชุดนี้ก็ใครสนใจก็เบอร์โทรด้านล่างนะครับแล้วก็สามารถ add ไลน์มาสอบถามข้อมูลได้นะครับ add ไลน์แล้วก็คุยกันนะครับแล้วก็เพจ Facebook ร้านจุ๊บทางด้านบนนะก็พิมพ์ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมทาง Facebook ได้เลยนะฝากกดติดตามนะทั้งเพจแล้วก็ Facebook นะครับแล้วก็ YouTube ด้วยนะครับวันนี้ก็ลาเพียงเท่านี้นะครับกับชุด 26,000 บาทนะครับแต่ถ้าใครเอาไม้ particle ลดไป 2,000 นะฮะก็จะเหลือ 24,000 ไม้ particle ก็คือเอาไว้ในห้องไว้ในบ้านอย่างเดียวครับไม่โดนฝนไม่โดนน้ำก็อาจจะประหยัดลงได้แต่ไม้อัดแท้เนี่ยสามารถเล่นกลางแจ้งได้นะครับออกฝนออกอะไรได้เลยก็จบ 26,000 บาทนะหรือว่าใครจะมีงบเยอะกว่านี้หรือน้อยกว่านี้นะครับเข้าไปดูใน YouTube นะครับเข้าไปดูวิดีโอนะครับกดติดตามไว้นะครับ คลิปยาวเยอะแยะมากมายนะครับเราทำคลิปมาหลายปีแล้วนะครับก็จะมีทั้งขายอุปกรณ์แยกชิ้นแล้วก็ตู้ลำโพงเป็นชุดเป็นเซตนะครับยังไงสนใจก็เบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับก็เข้าไปดูใน YouTube แล้วก็ Facebook ได้เลยนะครับพิมพ์ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมวันนี้ลาเพียงเท่านี้ครับกับ 26,000 บาทก็รีวิวให้ลูกค้าดูลูกค้าขอจัดมา 18 นิ้ว 20,000 กว่าจัดให้แล้วครับผม
เอามาใหม่อีกแก้วหนึ่งก็เคยมาขอแห้งอ้าวหวังว่าเครื่องดื่มจะแรงพอ ให้มันชะลอความโศกความเศร้า ให้มันบรรเทาความเหงาในใจ เข้าใจแล้วว่ามันไม่ดีแต่ช่วยเห็นใจคนนั้น
ก็ใครสนใจมาฟังหน้าร้านได้นะครับร้านอยู่สี่แยกไฟแดงวัดวังตะกูนะครับขาเข้าเมืองนครปฐมอยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมนะวันนี้ลาไปเท่านี้ครับสวัสดีครับ